ค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราพาไปกินขนมกันอีกแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราพาไปเลยค่ะเป็นขนมสตรอเบอรี่อะ นี่นะคะเดี๋ยวเราเปิดหยิบ เดี๋ยวเราไปกินนะคะมาค่ะ
น้ำ
เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ มาปลาแกะเองเหรอคะ พี่แกะให้มา
งู
ไป ต้องเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ
เย็นมาก
ใช่ค่ะ มันเย็นมากนี่ก้อนก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ
น้ำแข็ง
เดี๋ยวดิโฟกัสก่อนให้มันโฟกัส นี่ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ยี่ห้อนี้นะคะ ซื้อกินกันได้ค่ะ อร่อยมาก ใช่ไหม เย็นมากที่ไหนก็จะเหมือน เขาเรียกว่าอะไรคะ เนี่ย นี่ค่ะ ก็จะเป็นเนี่ย เป็นเหมือนไอติมสตรอเบอรี่อะค่ะ เดี๋ยวพี่ปอชิมนะคะ อร่อยมากค่ะ รสชาติมันก็จะออกเปรี้ยวๆนะคะ แล้วก็หอมสตรอเบอรี่ค่ะ ก็ เหมือนโยเกิร์ตหรือสตรอเบอรี่ค่ะ ค่ะ ยี่ห้อนี้ค่ะ นี่ค่ะ อร่อยมาก อร่อยมากเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวไปกินอันนี้ก่อนค่ะ เพราะมันอร่อยมากแล้วเนาะ อย่าลืม กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องปอปา channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย